วัสดีครับเช้านี้ก็มาทำเมนูง่ายๆนะครับผม ผัด ฟักทองนะครับผมผัดฟักทองใส่ไข่ ผมตั้งกระทะร้อนแล้วผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมัน วัตถุดิบก็จะมี กระเทียมนะครับผมกระเทียมโขลกไว้แล้วก็ไข่2ฟองแล้วก็ ฟักทองนะครับผมฟักทองนี้ผมก็จะต้มไว้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้มไว้พอประมาณไม่ให้เขาจน สุกมากนะครับผมให้เขาสุกพอประมาณ เพราะว่าถ้าเราไม่ต้มไว้บางทีเราไปผัดมันจะแข็งนะครับ มันจะใช้เวลานานในการผัด ทีนี้พอน้ำมันเรา เดือดทีนี้ผมก็ใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปก่อน เมนูนี้ก็จะติดหวานนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผัดฟักทองมันก็ต้องให้ออกรสหวานหน่อยนะครับ นี่ครับผม พอไข่กระเทียมไป เริ่มเหลืองครับเราก็เดี๋ยวเราจะตีเอาไข่ใส่นะครับ เมนูง่ายๆครับผมทำทานตอนเช้าๆครับ ลองให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม แล้วก็ยีไข่นะครับ พอไข่เราเริ่มสุกสัก 80% เดี๋ยวเรา ก็จะใส่ฟักทองนะครับผมฟักทองนี้ผมก็จะต้มไว้วันนั้นผมซื้อมา20 บาทนะครับผมครึ่ง เสี้ยวหนึ่งนะครับเสี้ยวน้อยๆนะครับผม นี่เราก็ใส่ฟักทองไปเลยครับ ก็ลองเมนูง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆลองทำตามกันดูได้ ไว้ทำให้ลูกทานตอนเช้าๆนะครับผมว่า อาหารเบาๆครับผมไว้รองท้อง เมนูนี้จะติดหวานนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฟักทองค่อนข้างเราค่อนข้างจะผัดให้ออกหวานนิดนึงนะครับ เป็นเมนูที่ตอนเด็กๆชอบกินมากนะครับ ใครชอบหวานชอบเค็มชอบอะไรประมาณไหนก็ใส่ตามสไตล์ตัวเองเลยนะครับผม นี่ตอนนี้ผมก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว เมนูนี้มีความหวานนิดนึงครับผมติดหวาน เราใส่น้ำนิดนึงนะครับ เมนูเช้าๆครับผมลองทำทานกันดูนะครับ เราแค่แต่ฟักทองเรา ขอให้ต้มไว้ก่อนนะครับผมมันจะได้สุกง่ายแต่ไม่ใช่แค่ว่าต้มจนมันเละนะครับผม เมนู สบายๆครับเมนูเช้านี้ ทำง่ายๆครับผมทำทานกันดูนะครับ ผัดฟักทองนะครับ